Mazda สอง นะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นล้อตัวดีเซลตัวท็อปและเป็นตัวหายากด้วยนะครับ ก็มาติดตั้งในรถเบนซินได้นะครับ มันเป็นล้อตัวท็อป ตอนนี้จะเป็นขอบ สิบหก Mazda สอง นะฮะ อันนี้นี่เป็นตัว น่าจะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัว อยู่ในตัวท็อปสูงสุดเลยนะครับนะฮะก็ถ้าชอบล้อสไตล์นี้นะครับ ก็โทรมาหาเราได้ครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นไว้ที่หัวข้อเสมอนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้นี่มาดูสภาพก่อนนะฮะ สภาพไม่มีรอยนะครับนี่สภาพสวยเลยนะฮะ ที่เห็นเป็นคราบน้ำนี่ก็คือเราเอาไปจุ่มน้ำก่อนที่จะติดตั้ง เพื่อเช็คว่าไม่รั่วซึมนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ เรารับประกันสินค้าด้วยนะครับ นะฮะ ก็คือล้อเรารับประกันว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้วนำมาซ่อมขายนะครับ เป็นล้อเดิมนะครับ เป็นสภาพดีนะครับ รับประกันการใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกวงก็ได้ครับ ตัวนี้สวยจริงครับผม หายากด้วยสี hyper ด้วยนะครับ สีแท้จากโรงงานนะครับ สวัสดีครับ